วันนี้เราก็ได้มา <coughs> ขอพักคืนที่สำนักสงฆ์ห้วย ตามนี้นะฮะ อ่านไม่ออก หลังจากซักผ้าอาบน้ำทำอะไรเสร็จสิ้น ก็จะได้พามาชมทิวทัศน์ สิฟ้าวไปถ่ายห้วยนาโป่ง นาโป่ง หลักกิโลเนี่ยยังไม่เบิ่ง
ห้วยนาโป่ง
หลักกิโลละ จักห้วยหยังดูอ่านบ่ออก โป่งโป่งนี่ล่ะ เย็นนี้เราก็จะได้ทำวัตรที่นี่นะฮะ ถ้ามียอดผู้ติดตามถึง 1,000 ถึงจะไลฟ์สดได้นะฮะ เราก็จะอัดวิดีโอไว้ลง อัดวิดีโอลงไว้ให้ดูภายหลังนะฮะ แต่ที่นี่มีแต่ควันนะ ควันไฟ เขาเรียกว่าหมอกควัน หน้าฝนก็หมอกควัน หมอกฝน อันนี้หมอกควันไฟ ถ้าหน้าหนาวก็หมอกหน้าหนาวอีกอย่างหนึ่งนะ หมอก เขาบอกถ้าไม่มีนี่ผิดปกติ เดินมาไฟไหม้เป็นแถว ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เจริญพร อนุโมทามิ